ผมนะครับกับผมนายพินิจ สุธา คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้าน นะครับ ที่ได้ร่วมในงานของ วันเด็กปีใหม่นะครับ เมื่อนี้เวลานี้ในเวลาเหมาะสมแล้วขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ รัศมี สุธา ซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านแล้วก็เป็นหลายๆอย่างและเป็นผู้ที่ นำพี่น้อง มาสู่ความเจริญความดีความงามและความม่วนนะครับของมือนี้ของวันเด็กและ ต้อนรับ ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่รัศมีนะครับได้ กล่าวกับพี่กับน้องและก็เปิดงานปีใหม่ประจำพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านผู้นำ นะครับกรรมการหมู่บ้าน นะครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน นะครับรวมไปถึงน้องนุ่งลูกหลานเยาวชนนักเรียนนักศึกษา นี่นะครับ วันที่สามสิบ เอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่หมู่บ้านชุมชนเฮานะครับได้จัดกิจกรรม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยเฉพาะกิจกรรมวันเด็ก หมู่บ้านชุมชนเฮานะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับกรรมการกองทุนได้เล็งเห็นความสำคัญของลูกหลานเยาวชนเฮา นะครับได้จัดกิจกรรมวันเด็กขึ้น ในกิจกรรมนะครับกับที่นี่ ในช่วงตอนกลางเว้นนะครับกับที่นี่ งานเฮามีวัตถุประสงค์นะครับกับที่แจ้งให้พี่น้องเฮาได้รับทราบก่อนคือ เพื่อ ลูกหลานนะครับ เฮานะครับได้เฮาได้มาร่วมกิจกรรมของหมู่บ้านชุมชนนะครับมีของขวัญรางวัลให้นะครับถือว่าเป็นการให้ความสำคัญนะครับของเด็กน้อยเยาวชนก็คือเด็กน้อยในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับฉะนั้น คันเฮาบ่ให้ความสำคัญ บุคลากรในส่วนนี้นะครับเฮาสิไปให้ความสำคัญในส่วนไหน นะครับหมู่บ้านชุมชนเฮาเล็งเห็นความสำคัญเลยมีโครงการนี้ขึ้นมาก็คืองานวันเด็กของหมู่บ้านชุมชนถึงว่าเฮาสิเป็นบ้านน้อยๆแต่ว่าด้วยความรักความสามัคคีของหมู่บ้านชุมชนเฮานะครับบ่น้อยๆนำมื้อนี้เกิดขึ้นได้ นี่มีหลายภาคส่วนนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์กองทุนหมู่บ้านนะครับ สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็ผู้นำนะครับ ผู้ใหญ่ สองพัน บาทนะครับผู้ซอยธนกิจกิมนิมิต สองพัน บาท ผู้ช่วยว่อนสมจันทร์นะครับ สองพัน บาทแล้วก็อบตสังหารเสนา สองพัน บาทนางทองใบสิงหลอดหนึ่งร้อยบาทแล้วก็นางวงเดือนผิวทวีขนมซีโหลแล้วก็นางศรีจันทร์นรชัยเงินหนึ่งร้อยบาทนางประไทยนะครับหนึ่งร้อยบาทอุไรพุ่นสวัสดิ์สองร้อยบาทแล้วก็นายทวีสมจันทร์สองร้อยบาทนาย ทิติวัฒน์พงศุระหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เด็กหญิงวริศรามูโยธานะครับขนมสิบแผงในขังเสนาสองร้อยบาทนางราตรีสุธาสองร้อยบาทนางอุไรเสนานะครับเมโอดนะครับเออ อุไรวันอุไรอุไรวันสองร้อยบาทแล้วก็นางวิเชียรทองขจาขนมซีโหลแล้วก็ นางผินสมจันทร์นะครับเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนาง ยุพาสำเภาเป็นเงินสองร้อยบาทแล้วก็นางสวายแสงธรรมเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนางสาวคณิษฐาบุญเพ่งหนึ่งร้อยบาทนางสาวสาครจันทบุตรหนึ่งร้อยบาทแล้วก็นางสาววารุณีสื่อบุตรเงินเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วก็นาย พานุกรจันทเสนหนึ่งร้อยบาทแล้วก็นางอุทัยจันทบุตรหนึ่งร้อยบาท แล้วก็นางสมบูรณ์สุธาเป็นขนมนะครับ ที่หาโลผลละขนมบ่เป็นขนมห่อละบาทได้ขนมห่อละห้าบาทนะครับแล้วก็มีนาง มีนายอภินันท์ สำเภานะครับเงินหนึ่งพันบาทนะครับสนับสนุน จังเกิดมือนี้ขึ้นมาได้ขอเสียงสวดๆให้ทุกคนนะครับที่สนับสนุน นะครับเพราะนั้นนะครับในมือนี้เกิดขึ้นได้ก็ด้วย ผู้มีอุปการะคุณนะครับตามที่ผมได้ประชาสัมพันธ์อ่านมานะครับฉะนั้นน้องนุ่งลูกหลานเยาวชนนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านทุกครัวเรือนขอให้ได้หอบลูกจูงหลานนะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับในมือแรงก็จะมีเจริญพุทธมนต์เย็นนะครับในช่วงหาถุงกว่านะครับสวดมนต์ข้ามปีนะครับแล้วก็ในช่วงเช้ามื้ออื่นแล้วก็มีการทำบุญตักบาตรนะครับอันนี้เป็นอันกิจกรรมสังเกตเหตุ ส่วนกิจกรรมในมื้อนี้นะครับก็ได้เวลาอันเหมาะสมที่เกิดเปิดกิจกรรมวันเด็กนะครับของหมู่บ้านบ้านป่าชาติณบัดนี้ ขอบคุณครับ กับว่าเป็นหยังนะครับด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์นะครับนายชัยยฤทธิ์
พร้อมยัง ไป ไอ้ยะ ไป เออเออ ไปเออ ไป ไอ้ยะ เออน้องเฟสสู้เขาลูกน้องเฟสสู้เขา น้องเฟสสู้ น้องเฟสย่อขาเราด้วยลูกย่อขาเราด้วย ย่อขาเราด้วยลูกย่อขาเราด้วยเออ เซเว่นเซเว่น เซเว่นรอก่อนเซเว่นรอก่อนเซเว่นรอเฟสก่อนเซเว่นรอเฟสก่อนเออเซเว่นรอเฟสก่อนรอเฟสก่อนเออรอเฟสก่อน รอเฟสก่อนเออรอเฟสก่อน รอเฟสก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ไปเลย ไป เซเว่นรอก่อนเซเว่นรอก่อน น้องเฟสสู้เขาน้องเฟสสู้เขาน้องเฟสสู้ไปอีกลูกไปอ้าวไปอีกไป ไป ไป น้องเฟสไปสู้ สู้ อ้าวน้องเฟสสู้เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งมากเก่งมาก หลบรถด้วยค่ะ หลบรถก่อนหลบรถก่อนนะ